ร่องรอยของหนูกัดนะครับ ดูขี้หนูครับ กัดใหม่ๆเลยครับผม หมายนี้มีลุ้นนะครับผม เดี๋ยวลองใส่กันครับ อุ้ยใหม่ๆเลยครับเดี๋ยว โอ้โห อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับมีตัว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ผมเห็นตาแล้วผมเห็นตาแล้วครับ ผมเห็นตาแล้ว โอ้โห โอ้ยเอาเรื่องเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาแก้มือครับผม ที่บ้านที่จังหวัดลำพูนครับคราวที่แล้วได้สองตัว รอบนี้ มาแก้ตรงที่เรา ซ้ำหมายเดิมไม่ได้นะครับลากกลับเราไป แล้วก็ขี้ก้อนใหญ่มากวันนี้เรามาหาหนูนากันครับ เดี๋ยวเราชมผลงานนะครับค่ำคืนนี้ครับผม หมายตรงนี้เราอัดไปหลายหลังมากนะครับ เดี๋ยวกลางคืนเรามาชมกันนะครับ ตอนใส่เราไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายให้ดูครับ ทำเวลาครับเดี๋ยวดูผลงานเลยดีกว่านะครับ น่าจะมีแต้มนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับดูจากหมายนะครับไปรอชมกันครับผมสวัสดียามค่ำคืนนะครับ
บอกก็เบาๆตัวเองสวัสดียังครับ
<laughs> เมื่อกี้มีกอง
นั่นหนูหนู เอาไฟหนีเอาไฟหนีเอาไฟหนี
กองข้าวไว้นะครับ
ไฟ ไฟหนี
เอาไฟแป๊บไปไหนเพชรไปอย่างนี้
พลปืนเรานะครับ ไปแล้วครับ เมื่อกี้เห็นตาเลย อ่ะแล้วเราดูกลับกันก่อนนะครับผม
ถือปืนไว้ให้หน่อย
บ่วงลูดนะครับผม
เออ
มึงโดนกูแน่
ไม่เข้านะครับ
ถอนเลยมั้งเนี่ย
โอ้เสียดาย
ถอนเลยด้วยเย้ย้
โอ ย เสียดายครับเอาเยอะเลยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับที่ผมใส่ไว้จะติดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปืนคืน
ดูนะครับผมใส่ไว้นี่นะครับ เฮ้ย โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยครับผม ลั่นแต่ไม่อยู่นะครับ
มองเห็นตัวตั้งแต่อยู่บนนู่นน่ะ เป็น
ฟ้าลั่นยังไม่ทำงานครับ ลุ้นกันนะครับผม นี่ก็ยังครับ ยังครับผม มีอันเดียวที่ลั่นนะครับแต่ไม่อยู่ครับ ยังไม่ทำงานครับ นะครับนี่เดี๋ยวเรา ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอถ่ายให้ดูนะครับผม
ที่นะ
ลุ้นนะครับ
ที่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 อะที่อะ
โอ้โห ยังไม่ทำงานครับผม กลางคืนจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูดีๆก่อนอ๋อเจอละ หลังนี้ทำงานครับผม ทำงานแล้วครับฟ้าลั่น ใสสวยครับผม นับหนึ่งแต้มแล้วครับ โอเคเก็บครับผม ใส่ยากนิดนึง ก็ไม่ยากหรอกครับแต่ว่ามันต้อง กลัวลั่นใส่มือครับ เนี่ยอย่างเงี้ยลั่นละจะลั่นละ นี่ครับ อย่างนี้ได้ละ ค่อยๆวางครับทีนี้ วางตามทางหนูเลยครับผม ทางหนูเดินมานี้แล้วก็ขวางไว้เลย เช็คตรงนี้หน่อยครับเดี๋ยวบางทีมันลั่นลงมาโดน ไม่ลั่นนี่ เรียบร้อยครับผมฟ้าลั่น ไป ดูหลังอื่นครับ คาบงูสิงครับอย่างใหญ่ครับ
ปะตอนมันหลอกกันเนาะ
ใหญ่มากเลยครับ
มาเฮ้ยหันนะแก
ใหญ่ยาวมากตัวนี้มีสองโลขึ้นแน่นอนครับผม
หันมันหลอก
โอ้โหใหญ่จริงๆ ลองชมหลังนี้ดูนะครับ ค่อยๆแหวกครับผม เอา เดี๋ยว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  เอาโอ้หาย เชือกลงตรงนี้ เชือกมานี่เชือกมานี่โอ้ลงมาล่างนี่ ไหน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  ลงมาล่างนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาล่างลงมาล่างอุ้ยเจอละเจอละเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ดูผลงานกันครับผม
โอ้ตัวโตดีว่า
โอ้ย โอ้
โอ้ยตัวนี้
ย โอ้ย โอ้ยใหม่ๆเลยครับเดี๋ยว โอ้โห
โอ้ย
นี่แหละครับผม
ไม่ใช่ตัวนั้น
ใหญ่จริงใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริงครับผมใหญ่มากเลยครับนี่ โอ้ดูหางครับตัวนี้ เจ็ดแปดขีดแน่นอนครับผม โอเคเก็บก่อนครับ รอบนี้ได้สองหางครับ ตัวใหญ่เลยครับผม ลองลงไปดูอีกหมายครับใส่สองหมายครับ อีกหมายหนึ่งครับเดี๋ยวลองชมกันดูนะครับ ยังไม่เข้าครับ ดูแหวกดูหลังนี้ครับ โอ้เชือก เชือกไม่เป็นอย่างนี้ ใส่ไว้ตรงนู้นหายไปไหน โอ้โหลั่นไม่อยู่ครับผม ลั่นไม่อยู่ โอ้เดี๋ยวใส่ไหมครับใส่ไหม ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ปิดไว้ครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งครับค่ำคืนนี้ รอบสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับตอนแรกก็ว่าจะอยู่กันถึงเช้าเอาเข้าจริงก็มีธุระอีกแล้วครับ มาดูกันครับรอบนี้จะได้ตัวไหม จะมีตัวไหมครับเดี๋ยวไล่เก็บก่อนนะครับ จะถ่ายเฉพาะที่ได้นะครับผม ลุ้นครับผม นี่ใส่อะไรก็ลืมครับเนี่ย ใส่อะไรไว้ครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับผม <laughs> ลืมอีกแล้ว ฟ้าลั่นอยู่ด้านล่างครับไม่ทำงานครับเก็บครับผม มีอาการครับโอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ หนูแผงครับ แต้มใหญ่เลยครับผม สวยเลยครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผมค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ
ไม่ใส่ก็หลักแถวเนี้ย
กลางคืนนะครับมันจะ จำไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
นี่มีหลังนึงอยู่นี่ นี่อันนี้ได้ใส่ไม่ได้ปิดปิดไว้นะ
ไม่น่าจะได้ใส่นะ
ตรงนี้ได้ใส่
ใช่ไหม ดูชัวร์ๆก่อน ไม่มีครับโอเคดูหลังนี้ครับ หลังนี้มีตัวไหมครับ เป็นยังไงบ้าง ไม่มีอาการครับโอเคเก็บครับ
วันนี้ก็ได้ใส่
นี่อีกหลังหนึ่งครับ โอ้ปกติครับเก็บครับ นี่ไงหลังนี่ไง นี่ไงหนึ่งเนี่ย อ๋อโอเค ลืมกันตลอดเลย นี่เราดักบ่วงครับ แถวนี้จะใส่บ่วง ทางสวยใส่บ่วงได้ครับ ปืนไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ปืนยิงหนูนะครับ
มันหนัก
หน้าไม้ ไม่มีอาการครับไปดูกันก่อนไปเรื่อยๆก่อนครับ ตัวนี้ฟ้าลั่นมีอาการครับ นี่ครับ อ่า ตัวใหญ่ด้วยครับผมนะ โอ้ โอ้โห ใหญ่จริงครับผม โอ้โห สุดๆครับเมื่อคืนนี้นะครับได้หลายแต้มแล้วครับผมไปดูกันต่อครับ ตรงนี้ใส่โล่งๆเลยนะครับ แต่หายครับ เห็นรอยเลือดนะครับนิดหน่อยนะครับแต่สายตึงไปนู่นเลยอ่ะเราดูกันครับ มีเลือดนะครับอุ้ยโอ้ เดี๋ยวนะครับมีตัว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ติดอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวหลุดนะครับ เอาออกไปถ่ายไม่ได้อีกเนี่ย ตัวสวยอีกแล้วครับผม กำลังรุ่นๆครับ เก็บอีกแต้มครับ แหวกแหวกครับแหวกแหวก เป็นไงบ้าง ไม่มีอาการครับเก็บครับผม ที่สวยมากเลยตรงนี้นะครับ น่าจะออกดึกครับผม ฟ้าลั่นทำงานหรือเปล่า ไม่ทำครับ ร่องรอยหนูกัดเยอะมากเลยครับ ไม่มีอาการครับผมหลังนี้ ก็ไม่ทำงานเลยครับใส่มาไม่เคยได้เลยนะครับกรงเนี่ย สงสัยต้องปลดระวางแล้วล่ะครับ แหวกแหวกครับแหวกแหวก เมื่อเช้าหลังนี้ลั่นนะครับ แต่ไม่อยู่นะครับ อ้าว อุ้ยกลับหาย เห็นข้าวโพดแล้วครับเห็นข้าวโพดแล้ว เชือกตึง เชือกตึงครับ โอ้ผมเห็นตาแล้วผมเห็นตาแล้วครับ ผมเห็นตาแล้ว โอ้โห โอ้ยเอาเรื่องเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ให้ชมก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ออกมาแล้วครับผม โอ้โห ดูหางดูหาง ดูหางครับ โอ้ยหนูแผงครับใหญ่เลยครับแต่บ้านผมเรียกหนูขนแซมนะครับแบบนี้นะครับ อ้าวเก็บอีกแต้มครับผมค่ำคืนนี้ โอ้ยสุดยอดครับหมายนี้นะครับ ดูหลังนี้อีกรอบครับผมเมื่อเช้าได้ไปแล้วครับ ไม่ทำงานครับเก็บครับผม ผลงานค่ำคืนนี้ครับ หกแต้มครับหมายนี้ครับเดี๋ยวมีข้างล่างอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนแต่ข้างล่างไม่ไม่ไม่แน่ใจแล้วไม่มั่นใจละ ไปเมื่อกี้ก็ลั่นฟาวครับ เดี๋ยวเราได้เก็บแล้วครับค่ำคืนนี้ครับ ตัวใหญ่เลยครับผมสุดๆเลยครับ ไปดูหมายข้างล่างกันต่อครับ สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ฟ้าลั่นทำงานไหมครับ ไม่ทำครับโอ้โหแต่ดูขี้ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับตรงนี้นะครับ หมายสุดท้ายโอเคถ้าเจอก็จะถ่ายนะครับผม แหวกหลังสุดท้ายครับ ไม่ทำงานครับแต่ค่ำคืนนี้ก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม